สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบพี่น้อง เฮ็ดปลาส้มใหม่ครับผม รอบนี้เป็นแล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นแล้วบัดนี้ แซ่บ ขนาดปลาหมอคางดำก็มาเฮ็ดครับผม แซ่บเสยครับ มาพี่น้อง หิวข้าว ผมเอาไปปิ้งแล้วครับผม ปิ้งใส่ใบตอง ภูมิใจหลาย เฮ็ดปลาส้มเป็นพี่น้องเด้อ แซ่บมากครับ ส้มแซ่บแฮงครับผม เที่ยวก่อนเขาทิ้งห้าตัว เผ็ดผิดสูตร สมใจอยากมัน หมอคางดำครับ คางดำจ้ำส้ม ได้คือกัน เทสขายได้เลยครับ รสชาติ ส่มปลาหมอคางดำ เด็ดมาก ข้าวที่ยัดนี่ก็แซ่บ ต้มดี มันเป็นพริกบ่เผ็ด หน่วยนี้คือเผ็ดๆ นะบัดนี้ คลิปนี้เฮ็ดหยังบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยครับผม สวัสดีครับ